ครูไปนั่งเก้าอี้ของทางผอ.ทำไมถึงต้องเป็นข่าวใหญ่โตอะไรขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับมีดราม่ามีทัวร์ลงกันนะครับเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเมืองเลยนะครับเกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็นเหมือนกันนะครับว่าการที่มีคนอื่นมีครูคนอื่นไปนั่งเก้าอี้ของผอ.นะครับ ไม่ใช่โต๊ะประจำตำแหน่งด้วยนะครับไม่ใช่เก้าอี้ประจำตำแหน่งนะครับเป็นเหมือนเก้าอี้ที่มันอยู่ในห้องประชุมนะครับแล้วเหมือนประมาณว่ามันอยู่หัวโต๊ะหรือยังไงเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่านะครับแทนที่จะ ใจกว้างนะครับหรือต่อให้ไม่พอใจเนี่ยก็ควรจะต้องไปพูดกันส่วนตัวแต่อันนี้ไม่พอใจไม่พออยากให้คนอื่นรับรู้ด้วยนะครับเอาไปลงในไลน์กลุ่มนะครับว่านะฮะเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับรู้สึกเสียใจมากนะครับไม่เคยมีครูท่านใดเนี่ยมานั่งเก้าอี้ผอ.นะครับแล้วก็มีบอกว่า วันจันทร์เนี่ยไปซื้อมาใหม่ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีวลีฮิตด้วยนะครับบอกว่าเสียใจจนแขนขาเนี่ยนะครับอ่อนแรงคิดไม่ถึงเลยจริงๆนะครับทางครูที่ไปนั่งทางเก้าอี้ผอ.เนี่ยนะครับก็บอกว่าก็ขอโทษไปหลายรอบนะครับแล้วก็บอกว่าจะซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาชดใช้ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าทางผอ.ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้ทางโรงเรียนเขาจัดการซื้อโอ้โห แค่ไปนั่งเก้าอี้ครับมันเสียใจจนแขนขาอ่อนแรงเลยเหรอครับคุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยพบเคยเจอคือเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนอะไรได้บ้างหนึ่งคือโอเคว่า หลายคนอาจจะมองมุมกลับนะครับว่าระดับความเซนซิทีฟนะครับ ความอ่อนไหวของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันบางคนอาจจะคิดว่านะครับการที่ไปนั่งเก้าอี้คนอื่นอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าทางผอ.เขาอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญกระทบจิตใจเขามากเลยก็ได้นะครับใครก็เราก็ทุกคนเราก็ต้องมีเรื่องเซนซิทีฟกันคนละอย่างน้อยหนึ่งเรื่องกันถูกต้องไหมครับเพราะว่าอะไรที่บางทีพอเรา sensitive แล้วมันมากระทบใจเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราสติหลุดหรือ panic ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เรื่องเก้าอี้นี่อาจจะเป็นเรื่อง sensitive ของทางผอ.เขาก็ได้นะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยแสดงออกมาอย่างนี้นะครับโอ้โหถึงขนาดต้องเสียใจจนแขนขาอ่อนแรงเลยนะครับแต่ว่าถ้ามองในมุมกลับกันอีกมุมหนึ่งนะครับที่โดนทัวร์ลงเนี่ยนะครับคุณเป็นถึงระดับ ผู้บริหารของโรงเรียนเป็นระดับอาวุโส มีวุฒิภาวะผ่านโลกมาแล้วทำไมถึงรู้สึกว่ามันใจแคบเหลือเกินนะครับกับการที่ ลูกน้องคนที่อยู่ในใต้สังกัดของตัวเองเนี่ยนะครับทำผิดพลาดแล้วขอโทษเนี่ยมันถึงขนาดที่จะต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เอาไปลงในไลน์กลุ่มกันเลยสามารถเรียกมาตักเตือน ต่อหน้าคุยกัน2คนก็ได้ครับเรื่องนี้มันไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดให้คนอื่นมารับรู้ครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้ครับถ้าคุณแค่ไปเตือนเขาต่อหน้า ไม่เอาออกในส่วนของกลุ่มไลน์ผมมองว่ามันก็คงจะไม่เป็นข่าวใหญ่โตอย่างนี้หรอกครับ แต่เมื่อนะครับคุณเลือกที่จะตัดสินใจทำ โดยที่ไปด่าเขาต่อหน้าสาธารณะเนี่ยโดยที่เขาก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าโดนกระแสสังคมเนี่ยนะครับตีกลับอย่างหนักเลยโอเคว่าเรื่องนี้เนี่ยท้ายที่สุดแล้วถึงจะมีการย้ายไปแต่ว่าผมก็มองว่ามันก็คงจะ น่าจะแค่ว่ากล่าวตักเตือนนะครับไม่ถึงขั้นที่จะไล่ออกหรือปลดออกจากราชการหรือลดขั้นเงินเดือนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็ให้ข้อคิดกับเรานะครับว่ายิ่งขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงควรจะต้องมีวุฒิภาวะมีการคิดวางแผนก่อนที่จะพูดนะครับแล้วก็ในส่วนของ ความเป็นผู้นำเนี่ยก็ควรจะต้องใจกว้างให้มากๆครับ